พระสงฆ์ น้อมจิตระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระบริสุทธิคุณ พอขึ้นอรหังก็รับต่อไปเลยนะฮะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริงด้วยเครื่องสักการะเหล่าธัมมังนามัสสามิ วกสังโฆ สังฆังนามามิ
ยะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปีพุทธังสรณังคัจฉานังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังส
ปีพุทธังสรณังเทียมปีสังฆังสรณังคัจฉา
บาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะตัง ตรีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังตันเตชะสาภวตุเตชยมังตังกุเสกวิธินาจิตวามุนิ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นิ
สัพปริวารา
สัปปริวารานิ
ได้นะต้องทานเลยพิเศษ ปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินะมาเตภวัตวันตรายทิวัฒโน เอวะ มโนกัมมังปณิทิเตปต
ค่ะขออนุญา ใช้ธรรมะหรือข้อคิดที่พระคุณเจ้าเผยแพร่สักครู่นี้ไปต่อ สกัด สแกน สกาว ข้างๆค่ะ ให้ง่ายสุดคือให้รอยยิ้ม ไม่แน่ใจว่านั่งข้างๆกันได้คุยกันบ้างหรือเปล่า หันไปให้รอยยิ้ม ฝึกการเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ สามคำนะคะ ขอยืมพระคุณเจ้าไปใช้นะคะ สกัด สแกน แล้วก็สกาวค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็เราก็ได้มีพลังในการทำความดีต่อยอดกันต่อไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ